สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่มีหนังไก่กรอบซื้อมาจากเซเว่นค่ะทุกคนเรามาดูนะว่าโฟมี่จะชอบหรือไม่ชอบ โฟมี่ วันนี้ โฟมี่ เอ้าไม่ตื่นค่ะทุกคน โฟมี่
อะไรง่วง
<laughs> วันนี้แม่มีหนังไก่กรอบนะคะ
อ่าอะไรอ่ะ
โฟมี่ชอบอะไร
อุ๊ยยังไม่เคยกินเลย
เคยกินหรือยัง
ยังยังไม่เคยกินสักอันเลย
โอ้ว้าว
ขอลองก่อน
อ่า
เห็นมานานละ
อ่า
นี่
มีกลิ่นยังไงบ้าง
โอ้โอ้โหผงมาเต็ม
ผงต้มยำแน่ๆเลย อุ้ยกลิ่นหอมมาก ปกติโฟมี่จะชอบต้มยำนะ สีเขียวนะคะทุกคนจะเป็น original สีส้มจะเป็นต้มยำอ่า
นี่
ต้องมีความเผ็ดแน่ๆเลยอ่ะ ต้องมีความเผ็ดแล้วก็แบบมีกลิ่นต้มยำ ตอนนี้นะคะโฟมี่ได้ชิมแล้วนะคะ
ใช
เราจะมาลุ้นว่าโฟมี่ชอบอะไร
่
ระหว่าง original สีเขียวแล้วก็ต้มยำสีส้ม สรุปโฟมี่ชอบอะไรคะ สี
สีเขียวค่ะ
สีเขียวใครชอบเหมือนโฟมี่นะกดหนึ่งใครชอบต้มยำนะคะกดสองนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะวันพรุ่งนี้โฟมี่จะมารีวิวอีกแล้วหลังเลิกเรียนโฟมี่จะไปไหนนะคะทุกคนติดตามกันด้วยนะ
ใช่ ใช่